คนถามพี่ปลาหมอตอนเช้า ถ้าอยากจะจิบน้ำสมุนไพรอุ่นๆ จิบอะไรดี น้ำขิงมะนาว สิ่งที่เหลือเชื่อว่ามันสุดยอดจริงๆ เรามาฟังกันเลยว่าอุ้ยมันดีเกินคาดอย่างไร แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาซึ่งเป็นเพจสุขภาพ และแน่นอน เรามาฟังกันเลยว่าสิ่งต่างๆที่ดีเกี่ยวกับขิงมะนาวมีอะไรบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ แน่นอนขิงมะนาว สรรพคุณที่เราเรียกว่าสุดยอดน้ำสมุนไพรที่จิบทุกเช้าแล้วจะดีมากๆ ประโยชน์ของเขาคือ 1. ดีท็อกซ์สารพิษตกค้างในร่างกาย จิบน้ำขิงมะนาวทุกเช้าช่วยให้ร่างกายดีท็อกซ์สารพิษที่ตกค้างอยู่ในตับ และช่วยให้ระบบไหลเวียนน้ำเหลืองทำงานเป็นปกติ 2. บรรเทาอาการเจ็บคอ เรียกว่าอาชีพที่ต้องใช้เสียงในการทำงานอาจจะเจ็บคอบ่อย จิบน้ำขิงมะนาว จะช่วยให้เรียกว่าบรรเทาอาการเจ็บคอ น้ำมะนาวจะช่วยกระตุ้นน้ำลาย ขิงจะช่วยลดการติดเชื้อในลำคอ 3. ชะลอความเสื่อมของเซลล์ ขิงกับมะนาวมีสารต้านอนุมูลอิสระ อุดมด้วยวิตามินซี วิตามินบี ป้องกันเซลล์ผิวถูกทำลาย มีแร่ธาตุดีๆอาทิฟอสฟอรัส แมกนีเซียม ช่วยบำรุงกระดูก กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวหนัง ที่ยังบำรุงต่อมหมวกไตอีกด้วย และแน่นอน ข้อที่ 4 บรรเทาอาการหวัด โอ้โห เวลาเป็นหวัดถ้าเราได้จิบขิงมะนาวนี่สุดยอดจริงๆ เรามาฟังกันเลย แน่นอน น้ำขิงมะนาว พี่ปลาบอกเลยว่าจะช่วยป้องกันโรคหวัดได้ มะนาวมีวิตามินซีสูง ช่วยลดการสะสมเชื้อโรคในระบบทางเดินหายใจ ความเผ็ดร้อนจากขิงช่วยให้ร่างกายขับเหงื่อมากขึ้น บรรเทาอุณหภูมิความร้อนในร่างกายให้ลดลง จิบน้ำขิงมะนาวอุ่นๆทุกวันจะช่วยบรรเทาอาการหวัดได้ดี และสุดยอดกับสุขภาพของเราอย่างแน่นอน ข้อ 5 ช่วยบำรุงผิวพรรณ จิบน้ำขิงมะนาวแทนชากาแฟ จะทำให้ผิวพรรณมีน้ำมีนวลเปล่งปลั่งสดใส เพราะน้ำขิงมะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซี ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่ถูกสารอนุมูลอิสระทำลาย กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนชั้นใต้ผิวหนังอีกด้วย 6. ช่วยลดน้ำหนัก บอกเลยว่าการจิบน้ำขิงมะนาวอย่างน้อยวันละครั้ง จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยได้สร้างเอนไซม์ที่ดีออกมามากขึ้น ดึงเอาไขมันที่ถูกสะสมไว้มาเผาผลาญเป็นพลังงาน โดยไขมันที่ถูกเผาผลาญจะถูกขับออกมาในรูปของปัสสาวะ 7. ช่วยในเรื่องระบบการย่อยอาหารแน่นอนเลย โอ้โห ใครที่อาหารไม่ย่อยเป็นประจำ ถ้าเราได้จิบน้ำขิงมะนาวเราจะรู้ว่ามันดีมากๆเลย มันช่วยในเรื่องของระบบการย่อยของอาหารของเราได้เป็นอย่างดี และแน่นอน น้ำขิงมะนาวถ้าเราจิบในตอนเช้าจะช่วยกระตุ้นให้ตับผลิตน้ำย่อยออกมามากขึ้น เวลากินอาหารในมื้อถัดไปจะไม่รู้สึกอึดอัดลดอาการท้องอืดได้เป็นอย่างดี 8. เพิ่มความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ขิงมีรสเผ็ดร้อน ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัว สดชื่นกระปรี้กระเปร่า และบอกได้เลยว่าเช้าวันใหม่ที่เราตื่นขึ้นมาจิบน้ำขิงมะนาวนี่ช่วยเพิ่มความสดชื่นของเราได้เป็นอย่างดี 9. ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ โอ้โหสำหรับใครที่มีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนล้าจากการทำงานหนัก หรือเรียกว่าออกกำลังกายให้จิบน้ำขิงมะนาวอุ่นๆ จะช่วยคืนความสดชื่นให้ร่างกายล้างเสียเหงื่อและพลังงาน น้ำขิงมะนาวกระตุ้นให้เลือดลมของเราไหลเวียนดี ช่วยกล้ามเนื้อเราฟื้นตัวได้ดี พี่ปลาบอกเลยว่าถ้าเราได้จิบน้ำขิงมะนาว เราจะได้รับประโยชน์ต่างๆ น้ำขิงมะนาวมากมาย และแน่นอนเลย เราจะรอไว้ทำไม ในเมื่อมีคนมาบอกเลยว่าน้ำขิงมะนาวมีประโยชน์มากมายอย่างไร เรามาทานกันแล้วก็ที่สำคัญ เรามาดูซิถ้าเราจะทำน้ำขิงมะนาวดื่มเองเราจะต้องทำอย่างไร วิธีทำน้ำขิงมะนาว 1. น้ำอุ่น 1 แก้ว 2. ควรใช้ขิงสดฝานบางๆตัดชิ้นขนาดครึ่งนิ้วปริมาณ 10 กรัม แช่ในแก้วน้ำอุ่นประมาณ 3-5 นาที 3. บีบน้ำมะนาวจากลูกมะนาวสดๆลงไป จะฝานมะนาวเป็นชิ้นบางๆแช่ลงไปด้วยก็ได้ 4. หากจิบยาก ให้เติมน้ำผึ้งได้แค่ครึ่งช้อนชา ช่วยกลบรสชาติเผ็ดร้อนของขิง 5. ชงและจิบทีละนิดให้กินติดต่อกัน 1 เดือนตอนเช้าเท่านั้น ที่สำคัญไม่ควรกินก่อนนอน เพราะอะไรล่ะคะเขาบอกโอ้โห ขิงอะมีฤทธิ์คล้ายกับสารคาเฟอีน เชื่อไหม ถ้าเราทานน้ำขิงก่อนนอนมันกระตุ้นเราตลอดเลย เราก็จะนอนไม่ได้ เอาสารคาเฟอีนก็คล้ายกับกาแฟที่เราดื่มอยู่ จะนอนไม่หลับ ที่สำคัญจึงย้ำและย้ำแล้ว ขิงมะนาวควรจิบในตอนเช้าๆให้ร่างกายของเราสดชื่น แต่ถ้าเราไปจิบกลางคืน นอนไม่ได้ทั้งคืน ต้องระวังต้องระวังเลยค่ะ และแน่นอนข้อควรระวังน้ำขิงไม่เหมาะกับใคร 1. ผู้มีปัญหาระบบย่อยอาหารอาจทำให้คลื่นไส้ท้องเสียได้ เพราะขิงกระตุ้นให้เกิดกรดในกระเพาะอาหารและลดระดับความดันโลหิต ไม่เหมาะสำหรับคนที่จะเป็นโรคเบาหวาน 2. ผู้มีภาวะอ่อนเพลียนอนน้อย ห้ามจิบน้ำขิงก่อนนอน จะทำให้นอนไม่หลับควรดื่มในตอนเช้าเท่านั้น 3. ผู้มีปัญหาสุขภาพระบบไหลเวียนโลหิตไม่ควรดื่มชาขิง เพราะยิ่งจะทำให้หลอดเลือดหนาโตขึ้น อาจทำให้เกิดโรคฮีโมฟิเลีย หรือเลือดออกง่าย แข็งตัวยากหลอดเลือดหนาโตขึ้น เกล็ดเลือดจับตัวกันเป็นลิ่ม 4. คนที่จะเข้ารับการผ่าตัดหรือทำศัลยกรรมไม่ควรดื่มก่อนผ่าตัด 1 สัปดาห์ เพราะขิงมีผลต่อการหยุดไหลของเลือดทำให้เลือดแข็งตัวช้า หากผ่าตัดหรือทำศัลยกรรมจะทำให้แผลหายช้าบวมและอักเสบ แน่นอนข้อ 5 ผู้ที่เป็นความดันโลหิตต่ำ การดื่มชาขิงจะยิ่งทำให้การไหลเวียนของเลือดช้าลงกว่าเดิม และที่สำคัญอาจทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ เกิดอาการวูบเป็นลมแล้วก็หมดสติได้ และที่สำคัญคนที่ไม่ควรจะดื่มขิงอีกประเภทที่ 6 คือ ผู้ที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดี อ้าว นิ่วในถุงน้ำดีมีผลอะไร เรามาฟังกันเลย แน่นอนเลยค่ะ ผู้เป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีไม่ควรดื่มน้ำขิง เพราะจะเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายผลิตน้ำดีออกมามาก ทำให้เกิดการอุดตันของทางเดินน้ำดี และที่สำคัญข้อ 7 สตรีมีครรภ์และมารดาให้นมบุตร แม้การดื่มชาขิงในตอนเช้าอาจจะช่วยทำให้บรรเทาการแพ้ท้องได้ แต่ไม่เป็นผลดีต่อลูกในท้องเลย เพราะน้ำขิงมีผลต่อน้ำนม อ้าว นี่สำคัญมากๆนะคะ เราต้องรู้ไว้เลยว่า น้ำขิงมีผลต่อน้ำนม อาจทำให้เด็กแรกเกิดแพ้น้ำนมแม่ได้ พี่ปลาอยากจะบอกเลย ถ้าดื่มน้ำขิงมันลำบากช่วงแรกก็ให้เติมมะนาวลงไปมากๆ จะช่วยให้ดื่มง่ายขึ้น ดื่มไปบ่อยๆ จนชิน ค่อยเพิ่มขิง ข้อควรระวังคือห้ามเติมน้ำตาล ถ้าอยากให้หวานก็เพิ่มแค่น้ำผึ้งแค่ครึ่งช้อนชาต่อแก้วเท่านั้น ที่สำคัญต้องระวังเลยว่า เวลาที่เราดื่มขิงหรือทานขิงมันก็ต้องมี เรียกว่าระยะเวลา เหรียญมีสองด้านที่พี่ปลาจะพูดทุกคลิปเลย เวลาที่เราทานอะไรก็ไม่ทานมากจนเกินไป และโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัว ต้องปรึกษาแพทย์ผู้ที่ดูแลอยู่ เพราะว่าถ้าเราทานมากเกินไปจะส่งผลต่อโรคของเรา แน่นอน แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา และแน่นอนค่ะ พี่ปลามีช่องและเพจที่สอนในเรื่องของการทำ YouTube ถ้าท่านใดสนใจหรือมีปัญหาสามารถทักไปปรึกษาพี่ปลาได้ ที่เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ แล้วก็ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ แล้วเรามาลุยด้วยกันดูแลสุขภาพ พร้อมทั้งทำให้ตัวของเราเนี่ยเป็นผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ